จ้า ทุกคนเนี่ย เป็นที่นะ เดียวก็ใช่ เย็นมาก มือก็ไม่เอามา อืม ปราสาท ตรงนี้ เดี๋ยวนะ แล้วก็ มาทำไมอ่ะ ก็พาเดินทัวร์ข้างในนะคะ มีอะไรมีอะไรของเก่าของใหม่ค่ะ ไปแล้วเด้อ เดี๋ยวจะพาไปดูป้าย อืมอืม ชื่อชื่อชื่อ ไปได้นะคะ กลับบ้านแล้ว ตรงนี้สวยมาก ครับ เขียนภาพเหมือนกัน ชื่อ กี้วิดีโอนั้นเป็นข้างใน นี่เราก็จะเดินรอบเดิน กว่า Under zero? No. Dove? Not believe you. ใช่ ลมแรง สวยงามมาก อืม สวยงามมาก Fai foto no? เป็นปราสาท เข้าไปเดินข้างใน ก็มีไกด์พาเดิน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 พูดเดินบอกว่าตรงนี้อะไร ก็ฟังรู้มั่งไม่รู้มั่ง โอ้ ลมแรงมาก ว้าย มาจากบ้านเรา สี่สิบห้า นาทีหิมะตก ขาวสวย บ้านเราไม่มีแล้วนะจ๊ะ บ้านเราก็มีแต่ความร้อน ฝุ่น Che freddo, però. Credo. แปดนาที รออีกสี่นาที โอ้ ว้าว Bello. So อึ๊บ ไป เดินกลับบ้านแล้ว ดูก้อนเมฆตรงนั้น สีเดอ เป็น montagna guarda ดูก้อนเมฆ <laughs> ก้อนเมฆกำลังไหลละลาย แล้วจะกลายเป็นหิมะ คลุม ตรงนั้นนะจ๊ะ อืม ก็อยากจะเอา น้ำแข็งใส น้ำแข็งใสสีแดง วี สีแดงใส่น้ำแข็งใสวือ โซดู ตึงอาย <laughs> เนาะ อุ้ยดูก้อนเมฆ หิมะตกนิด บ้านเราก็ยังไม่หนาวเลย ทางนี้หนาวอ่ะ ภาษา โถ แจ้งแจ้งหน่อย เดินรอบไปรอบมา นึกว่าจะให้ถ่ายวิดีโอ ไม่จ้า จริงเลย คนก็เข้าเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีไกด์พาเที่ยว ไปเลยจ้า เดินลง ก็เดินได้ ซ้าย โอ้ฟะ ฟะฟะ
Io Ivrea.
เอ๊ะ โอเค
Eh, io era Ivrea, Ivrea, due euro.
Ivrea cando però
Eh, Ivrea è caro.
voilà quaranta sì ok go คน มือเย็น ถุงมือก็ไม่เอามา so ไม่คิด ว่าจะพามาตรงนี้เนาะ ก็ไม่ได้เตรียมอะไรมา ไป ลง รอบๆ ไฟ สวยมากเลยนะ กลางคืนปราสาทนี่ มันจะติดไฟ เปิดไฟสวยงามมาก ต้นไม้ก็ยืนนอนสลีป ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย หนาวเหลือเกิน ถ่ายไม่ไหวแล้ว ถ่ายทางเดินดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บมุมนี้ก่อน ชึบ